สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การใช้ Excel ในการประยุกต์หาเส้นทางที่สั้นที่สุด ตัวอย่างวันนี้ก็จะเป็นการนำของไปส่ง โดยเริ่มต้นที่จุด A จุดที่เราต้องนำไปส่งก็มีทั้งหมด หก จุดนะครับ ก็คือจุด B C D E F G เสร็จแล้วเราก็จะกลับมาที่จุด A ใหม่ ตัวเลขสีชมพูที่แสดงอันนี้ก็จะเป็นระยะห่างระหว่าง สอง จุดนะครับ โดยในตัวอย่างนี้เราสามารถหาเส้นทางในการเดินทางได้ทั้งหมด สี่ เส้นทาง ซึ่งแต่ละเส้นทางก็จะให้ระยะทางรวมแตกต่างกัน โดยเส้นทางแรกก็จะเริ่มจากจุด A ไปจุด D แล้วก็ไปจุด B ไปยังจุดถัดไปตามเส้นสีส้ม โดยจะใช้ระยะทางทั้งหมด ยี่สิบหก หน่วย ส่วนเส้นทางที่สองก็จะเริ่มต้นและสิ้นสุดที่จุด A เหมือนกันนะครับ แต่เส้นทางที่ใช้ในการผ่านแต่ละจุดก็จะแตกต่างกันออกไป ทำให้ระยะทางรวมของเส้นทางที่สองเป็น ยี่สิบเก้า หน่วย เส้นทางที่สามและเส้นทางที่สี่ก็จะเริ่มต้นและสิ้นสุดที่จุด A เหมือนกัน แต่จะแตกต่างกันตรงลำดับของจุดทั้งหกจุดนะครับ ทำให้ระยะทางรวมมีความมากน้อยแตกต่างกันโดยเส้นทางที่ให้ระยะทางรวมสั้นที่สุดก็คือเส้นทางที่สี่เท่ากับ ยี่สิบสอง หน่วย โดยวันนี้เราจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า solver ในการหาระยะทางที่สั้นที่สุด วิธีการก็จะเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องมานั่งคิดแยกเป็นกรณี โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราต้องมาพิจารณาเงื่อนไขของปัญหาเราก่อนนะครับ โดยเงื่อนไขแรกผมจะกำหนดให้เริ่มต้นที่จุด A แล้วก็กลับมาสิ้นสุดที่จุด A ส่วนข้อที่สองเราต้องผ่านทุกจุด โดยแต่ละจุดเราสามารถผ่านได้เพียงครั้งเดียวโดยเส้นทางที่หนึ่งจะเริ่มต้นจากจุด A ผ่านจุดทั้งหกก็คือจุด D B F G E C จุดละหนึ่งครั้ง แล้วกลับมาที่จุดเริ่มต้นก็คือจุด A โดยใช้ระยะทางทั้งหมด ยี่สิบหก หน่วย ส่วนเส้นทางที่สองก็จะเริ่มต้นและสิ้นสุดที่จุด A เหมือนกัน ส่วนที่แตกต่างก็คือลำดับของจุดทั้งหก ซึ่งอยู่ระหว่างจุดเริ่มต้นและจุดสุดท้าย ทำให้ระยะทางรวมของเส้นทางที่สองเป็น ยี่สิบเก้า หน่วย จากตัวอย่างเราจะเห็นได้ว่าเราสามารถสร้างลำดับการเดินทางได้โดยการกำหนดจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดให้เป็นจุด A ส่วน หก จุดที่เหลือตรงกลางเราสามารถสลับตำแหน่งได้อย่างอิสระ เพื่อหาลำดับการเดินทางที่ให้ผลรวมระยะทางน้อยที่สุด ขั้นตอนถัดมาเราจะมาสร้างตารางระยะทางระหว่าง สอง จุด โดยเราสามารถแบ่งจุดออกได้เป็นสองประเภทก็คือจุดที่มีลำดับการเดินทางแน่นอน ในตัวอย่างของเราก็คือจุด A ซึ่งถูกกำหนดให้เป็นจุดเริ่มต้น ประเภทที่สองก็คือจุดที่ไม่ได้มีลำดับการเดินทางแน่นอน สามารถสลับตำแหน่งกันได้ ซึ่งก็คือจุด B ถึงจุด G โดยเราจะนำจุดที่มีลำดับไม่แน่นอน ก็คือจุดประเภทที่สองมาวางก่อน เป็นลำดับที่หนึ่งถึงหก ต่อท้ายด้วยจุดประเภทที่มีลำดับแน่นอน ก็คือจุด A เป็นลำดับที่เจ็ด หลังจากนั้นเราก็ใส่ค่าระยะทางระหว่างสองจุดลงในตารางเริ่มต้นจากจุด B ระยะทางไปยังจุดตัวเองก็คือศูนย์ ต่อมาคือระยะทางจากจุด B ไปยังจุด C ในแผนที่เราก็จะเห็นได้ว่าไม่มีระยะทางตรงระหว่างจุด B ไปยังจุด C โดยผมจะใส่เลขหนึ่งร้อยเพื่อเป็นการบอกว่าไม่มีเส้นทางเชื่อมตรงระหว่างสองจุดนี้ โดยตัวเลขหนึ่งร้อยตรงนี้เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเป็นตัวเลขอื่นได้นะครับ แต่ขอให้เป็นตัวเลขสูงเมื่อเทียบกับระยะทางจริง ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของการทำงานของ solver ถัดมาระยะทางจากจุด B ไปยังจุด D ก็คือหนึ่งระยะทางจากจุด B ไปยังจุด E เนื่องจากไม่มีเส้นทางตรงเชื่อมระหว่างสองจุดนะครับ ดังนั้นเราจะใส่เลขเท่ากับหนึ่งร้ ร้อย ระยะทางจากจุด B ไปยังจุด F ก็คือ สี่ ระยะทางจากจุด B ไปยังจุด G ไม่มีเส้นทางเชื่อมตรงระหว่าง สอง จุดนี้นะครับ ดังนั้นเราใส่ค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย สุดท้ายระยะทางจากจุด B ไปยังจุด A ก็คือเท่ากับ สี่ ถัดไปเราจะมาใส่ระยะทางในแนวตั้ง ซึ่งก็คือระยะทางจากจุดต่างๆไปยังจุด B เราจะเห็นได้ว่าระยะทางไปจะมีค่าเท่ากับระยะทางกลับ ดังนั้นผมจะ Copy ระยะทางในแนวแกนนอน เสร็จแล้วนำมาวางในแนวแกนตั้งโดยการคลิกขวาวางแบบ Transpose หลังจากนั้นเราก็หาระยะทางของจุดอื่นๆ มาเติมให้ครบทั้งตาราง ถ้า สอง จุดไหนไม่มีเส้นทางตรงเชื่อมระหว่างกัน เราก็จะใส่ค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย โดยสังเกตว่าตารางระยะทางระหว่าง สอง จุดที่เราได้ก็จะมีความสมมาตร เพราะว่าเราสามารถเดินทางไปกลับในเส้นทางเดียวกันได้ ถ้าเราต้องการกำหนดเส้นทางให้เป็น one way ก็คือไปได้อย่างเดียวกลับไม่ได้ เราก็ต้องใส่ระยะทางขากลับให้เป็น หนึ่งร้อย หลังจากที่ได้ตารางระยะทางที่เสร็จสมบูรณ์ เราจะมาหาลำดับของการเดินทาง โดยจุดเริ่มต้นของเราก็คือจุด A ซึ่งเป็นจุดลำดับที่ เจ็ด ของตารางด้านบน ส่วนจุดสุดท้ายก็คือจุด A เหมือนกันเพราะว่าถูกกำหนดให้กลับมาที่เดิม ส่วนจุดตรงกลางทั้ง หก จุดเราสามารถเลือกสลับได้เพื่อหาเส้นทางที่ให้ระยะทางรวมน้อยที่สุด มาถึงขั้นตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าลำดับที่ถูกต้องเป็นยังไง ดังนั้นเราจะใส่ลำดับ หนึ่งถึงหก ไปก่อน โดยการแปลงหมายเลขให้เป็นตัวอักษรเราสามารถทำได้โดยใช้ฟังก์ชัน index เซลล์ จี หก ถึงเซลล์ เอ็ม หก โดยกด เอฟ สี่ เพื่อล็อกตำแหน่ง หลังจากนั้นตามด้วยตัวเลขที่อยู่ในเซลล์ อี สิบแปด ลากสูตรลงมาถึงบรรทัดสุดท้าย ถัดมาเราจะมาหาระยะทางระหว่างจุด สอง จุด โดยการ lookup หาค่าในตารางด้านบน ฟังก์ชันที่ใช้ก็คือ index เซลล์ จี เจ็ด ถึง เอ็ม สิบสาม กด เอฟ สี่ เพื่อล็อกตำแหน่ง แถวที่ใช้ในการค้นหาก็คือค่า อี สิบเจ็ด ส่วนคอลัมน์ที่ใช้ในการค้นหาก็คือค่า อี สิบแปด เราก็จะได้ระยะทางจากจุด A ไปยังจุด B เท่ากับ สี่ ตามที่เห็นในแผนที่นะครับ ส่วนระยะทางจากจุด B ไปยังจุด C ก็เท่ากับ หนึ่งร้อย เพราะว่าไม่มีเส้นทางเชื่อมตรงระหว่าง สอง จุดนี้ หลังจากนั้นเราก็ลากสูตรลงมาถึงบรรทัดสุดท้าย หาผลรวมของระยะทางทั้งหมดโดยใช้ฟังก์ชัน sum ค่าในเซลล์ จี สิบแปด ถึง จี ยี่สิบสี่ ก็จะได้ระยะทางรวมของเส้นทางนี้เท่ากับ สามร้อยสิบสาม หน่วย ซึ่งระยะทางรวมอันนี้เป็นเพียงค่าเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาค่าที่น้อยที่สุด โดยใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Solver ซึ่งเป็น Add-in ของ Microsoft Excel สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยติดตั้ง Add-in Solver ให้ไปที่ไฟล์ หลังจากนั้นคลิกที่ Option เลือกแท็บ Add-in เลือกที่ Solver Add-in ไปที่ Go หลังจากนั้นติ๊กถูกหน้า Solver Add-in เสร็จแล้วก็กดโอเค ส่วนวิธีการเรียกใช้ Solver ไปที่แท็บ Data หลังจากนั้นคลิกที่ Solver ก็จะปรากฏหน้าต่าง Solver Parameter ขั้นตอนแรกเราจะกำหนดเป้าหมายหรือว่า Objective ของเราก่อน โดยเป้าหมายของเราก็คือระยะทางที่สั้นที่สุด ซึ่งเป็นค่าในเซลล์ จี ยี่สิบห้า ติ๊กถูกหน้าคำว่า Minimum โดยวิธีการที่จะหาระยะทางที่น้อยที่สุด เราจะเปลี่ยนค่าตัวแปรที่อยู่ในเซลล์ อี สิบแปด จนถึงเซลล์ อี ยี่สิบสาม หลังจากนั้นกด Add เพื่อเพิ่มเงื่อนไข โดยเงื่อนไขที่เพิ่มเข้าไปก็คือค่าในเซลล์ อี สิบแปด จนถึง อี ยี่สิบสาม ต้องเป็นตัวเลขที่ไม่ซ้ำกัน หรือ Constraint ให้เราเลือกที่ Diff ก็จะขึ้นคำว่า All Different เสร็จแล้วก็กดโอเค ถัดมาเปลี่ยน Solving Method เป็น Evolutionary คลิกที่ Option ตั้งค่า Max Time ให้เป็น ห้า วินาที เสร็จแล้วก็กดโอเค มาถึงขั้นตอนนี้เราก็ทำการตั้งค่า Solver Parameter เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ โดยเป้าหมายก็คือระยะทางรวมที่สั้นที่สุด ซึ่งเป็นค่าในเซลล์ จี ยี่สิบห้า ด้วยการเปลี่ยนค่าในเซลล์ อี สิบแปด จนถึง อี ยี่สิบสาม ให้เป็นตัวเลขที่ไม่ซ้ำกัน ขั้นตอนสุดท้ายกดปุ่ม Solve เมื่อครบตามเวลาที่ตั้งไว้ ก็จะปรากฏหน้าต่าง ให้เรากด Stop เพื่อหยุดการคำนวณ เสร็จแล้วก็กดโอเค แล้วก็จะได้ลำดับของการเดินทางในรูปแบบของตัวเลข หรือถ้าแปลงเป็นจุดก็จะเริ่มต้นที่จุด A ไปยังจุด C จุด D จุด E จุด G F B เสร็จแล้วก็กลับมาที่จุดตั้งต้นก็คือจุด A ซึ่งเส้นทางนี้จะให้ระยะทางรวมสั้นที่สุดเท่ากับ ยี่สิบสอง หน่วย ภายใต้เงื่อนไขที่ว่าเราต้องเริ่มต้นและสิ้นสุดที่จุด A และต้องผ่านทุกจุดเพียงแค่ครั้งเดียว ในตัวอย่างที่ สอง เราจะลองใช้ Solver ในการหาระยะทางรวมที่สั้นที่สุด โดยจะกำหนดให้เริ่มต้นที่จุด A และผ่านทุกจุดเพียงหนึ่งครั้ง โดยในตัวอย่างนี้เราสามารถสิ้นสุดที่จุดไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องกลับไปที่จุด A ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้น ขั้นตอนก็จะเหมือนกับที่เราทำในตัวอย่างแรก โดยเราจะเริ่มต้นจากตารางระยะห่างระหว่าง สอง จุด ซึ่งเราสามารถใช้ตารางเดิมได้เพราะว่าเราใช้แผนที่อันเดิม ลำดับของ หก จุดแรกก็จะเป็นจุด B ถึงจุด G เหมือนเดิม ส่วนจุดที่ เจ็ด ก็จะเป็นจุด A ซึ่งเป็นจุดที่ถูกกำหนดให้เป็นจุดเริ่มต้น ดังนั้นจุดแรกในลำดับการเดินทางเราก็จะใส่เป็นจุด A ส่วนอีก หก จุดที่เหลือเรายังไม่รู้ลำดับที่ถูกต้อง ดังนั้นผมจะใส่ลำดับเรียงตามตัวเลข หนึ่งถึงหก ไปก่อน ซึ่งทำให้ได้ระยะทางรวมตอนแรกเท่ากับ สองร้อยสิบสาม ขั้นตอนต่อมาเราจะใช้ Solver เพื่อหาเส้นทางที่ให้ระยะทางรวมสั้นที่สุด โดยเลือกที่แท็บ Data ไปที่ Solver เป้าหมายของ Solver ก็คือหาค่าระยะทางรวม จี ยี่สิบห้า ที่น้อยที่สุด ด้วยการเปลี่ยนค่าลำดับในเซลล์ อี สิบแปด จนถึง อี ยี่สิบสาม ภายใต้เงื่อนไขที่ว่าลำดับที่อยู่ในเซลล์ อี สิบแปด จนถึง อี ยี่สิบสาม ต้องเป็นตัวเลขที่ไม่ซ้ำกัน เลือก Solving Method ให้เป็น Evolutionary โดยกำหนด Max Time ให้เป็น ห้า วินาที เมื่อใส่พารามิเตอร์ครบทุกตัวเสร็จแล้วเราก็กด Solve เมื่อครบเวลา ห้า วินาทีตามที่ตั้งไว้ ให้กด Stop เสร็จแล้วก็กดโอเค เราก็จะได้เส้นทางที่ให้ระยะทางรวมสั้นที่สุด โดยเริ่มต้นจากจุด A ไปยังจุด C จุด D B F G และไปสิ้นสุดที่จุด E โดยเส้นทางนี้จะให้ระยะทางรวมเท่ากับ สิบเจ็ด หน่วย โอเคครับ เนื้อหาของวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องมนุษย์ Excel สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ